กี้เราบอกว่าเราบอกว่าขยายแนวรบไปสู้กันในองค์กรอิสระด้วยใช่ไหมครับ
เพาเวอร์ เพลย์ในปปช ใช่ครับ
ดังนั้นในการติดตาม เกมอำนาจในองค์กรอิสระมันจึงสนุกสนานฉูดฉาดตั้งแต่การติดตามข่าวในชั้นของการสรรหา
ใช่ค่ะ องค์กรอิสระ
ผู้จะเข้าไปทำหน้าที่ในองค์กรอิสระ
และองค์กรอิสระที่จะพูดถึงในวันนี้คือปปช
ปปช
ค่ะปปช
ปปช
ไม่ต้องบอกนะปปชอะไรอยู่ในมือปปชนี่มันมีผลนะ
ปปช อัปเพจขึ้น
ไปดูกัน
ปปช
ค่ะ ยิ่งกว่าดราม่า
เขย่าขวดกันสั้นๆนิดหนึ่ง
อืม
กรรมการปปช มันโหว่อยู่สามตำแหน่ง
ค่ะ
บางคนต้องพ้นจากตำแหน่งเพราะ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 
อยู่ครบ
เพราะแก่ได้ที่
วาระ ออกแขกได้ที่
บางคนเนี่ยอยู่จนแก่ได้ที่ดังนั้นมันต้องไปโดยผลของกฎหมาย
อายุ อืม
บางคนอยู่จนเป็นปู่เป็นย่า
อืม
ทะลุเพดานครบวาระและไปสักทีคุณก็ต้องไป
เออ ใช่ค่ะวาระตำแหน่งเก้าปีนะอืม
ภาพกลมๆก็คือมีตำแหน่งปปชว่างอยู่สามตำแหน่ง
ค่ะ
มันก็ต้องสรรหา
แทน
สามกรรมการปปชใหม่
ค่ะ
แบ่งเป็นสองก้อน
อืม
ก้อนแรกเป็นการสรรหาปปชใหม่เพื่อเข้าไปทำหน้าที่แทนพลตำรวจเอกสถาพรเหลาทอง
โอ้โห นี่ค้างเติมมานานนะ
ที่ต้องพ้นจากตำแหน่ง
พ้นไปนานแล้วนะ อืม
ก้อนที่สอง
ค่ะ
สรรหา ผู้ที่จะเข้าไปทำหน้าที่แทนพลเอกบุญยวัฒน์เครือหงส์และคุณณรงค์รัฐอมฤต
แทน รัฐอมฤต เอ่อ ก็เป็นสาม
ก้อนแรกสรรหาทดแทนหนึ่งคน
ค่ะ
ก้อนที่สองสรรหาทดแทนสองคน
อีกสองคนรวมเป็นสาม
โอเค
เกิดอะไรขึ้น
ดูชาร์ตบนจอส่องไปทางซ้ายมือ
ค่ะ
สรรหาคนที่จะมาแทนสถาพรเหลาทอง
ค่ะ
เชื่อไหมครับ
โอ้โห
กว่าจะได้
กี่รอบเนี่ย
กว่าจะได้ คนที่จะมาแทนสถาพรต้องสรรหาถึงห้ารอบด้วยกัน
รอบที่ห้าถึงจะประสบความสำเร็จแล้วได้ตัวมาแล้ว
สรรหาครั้งที่หนึ่งมีปัญหา
ใช่ ครั้งที่สอง
สรรหาครั้งที่สองมีปัญหา
มีปัญหา
สรรหาครั้งที่สาม
ก็มีปัญหาเช่นเดียวครั้งที่สี่
สี่
ค่ะ
ดังนั้นจึงมีรอบที่ห้า
ใช่ค่ะ
สรรหาครั้งที่ห้าเขาเพิ่งจบเมื่อวานนะ
ได้ตัวแล้วค่ะโล่งอกไปทีที่จะมาแทนท่านพลตำรวจเอกสถาพรสักที
ได้ตัวแล้ว ได้ตัวแล้ว ได้ตัวแล้ว
ใช่ค่ะ
เพิ่งได้ตัวเมื่อวาน
ค่ะ
หลังจากสรรหาถึงห้ารอบด้วยกัน
ค่ะ
นั่นก็คือ
นั่นก็คืออดีตประธานศาลอุทธรณ์นะคะ ท่านคุณพัศวัฒน์นะคะกนกนาฏค่ะ พัศวัฒน์กนกนาฏ
ท่านพศวัตรกนกนาถอดีตประธานศาลอุทธรณ์
กนกนาฏใช่ เป็นอดีตประธานศาลอุทธรณ์ อืม
ตั้งไปก่อนนะ
ค่ะ
หันกลับมาทางขวามือบนจอ
อืม ว่างอยู่สองใช่ไหม
สรรหาผู้ที่จะมาแทนพลเอกบุญยวัฒน์และณรงค์รัตน์อมฤต
ค่ะ
สรรหาครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
ได้แค่คนเดียว
ได้แค่คนเดียว
ก็คือ
ได้คุณสถาพรวิสาพรมค่ะ มาแทนคุณณรงค์รัตน์อมฤตค่ะ
ถามว่าสถาพรมาจากไหนท่านสถาพรก็มาจากศาล
ใช่ค่ะ
ท่านสถาพรเป็นอดีตผู้พิพากษาระดับหัวหน้าคณะในศาลอุทธรณ์
ค่ะ
ที่เป็น ศาลอุทธรณ์ชำนาญ ชำนาญพิเศษ
ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นสาขาย่อยของศาลอุทธรณ์ขี้เกียจอธิบายเอาเป็นว่าอดีตผู้พิพากษาระดับหัวหน้าคณะในศาลอุทธรณ์ชำนาญพิเศษก็แล้วกัน
ค่ะ
อีกหนึ่งคนนั้นมีปัญหาเมื่อมีปัญหามันจึงเกิดการสรรหาครั้งที่สอง
อืม ค่ะ
การสรรหาครั้งที่สองขณะนี้ยังอยู่ในกระบวนการ
สรรหา
ยังอยู่ในกระบวนการดำเนินการสรรหาใครที่จะมาแทนพลเอกบุญยวัฒน์
ใช่ เพราะยังว่างหนึ่งไง ตอนนี้ได้ไปสองแล้วนะคะ แทนท่านพลตำรวจเอกสถาพรได้ไปแล้ว แทนท่านณรงค์ได้ไปแล้ว
สรุปในชั้นนี้ว่างสามใช่ไหมครับปปช
ใช่ค่ะ ว่างสามได้มาสอง
ได้มาแล้วสองใช่ไหมครับ
เหลืออีกหนึ่ง
ในสองนั้น สุดยอดเลย
ค่ะ
สุดยอดเลย
อืม
ได้มาสองก็จากสองขั้วจริงๆ
ค่ะ อ๋อเหรอ อืม
ไอ้คำว่าสองขั้วหมายถึงขั้วที่มาแทนสถาพรหมายถึงขั้วที่จะมาแทนบุญยวัฒน์และณรงค์อย่าไปตีความเป็นอื่นว่าขั้วอะไร
อืม นี่เกือบแล้วนะ
เดี๋ยวผมจะซวย
เออ เกือบแล้วนะ
โอเค
ตีความเป็นอื่นไปแล้วนะอืมอ่ะ
ได้มาสองขั้วแต่ได้เป็นสองขั้วใช่ไหมครับแต่มันจะวัดกันอีกรอบหนึ่งก็คือ
ถอยกลับมา
ต้องเอาชื่อเหล่านี้ ส่งไปที่วุฒิสภา
นั่นแหละ
เพื่อให้ความเห็นชอบ
ใช่ค่ะ มันมีการลง
คราวนี้มันวัดกำลังกันละ
อันนั้นนะวัดกันอีกกำลังอีกยกหนึ่งเลยล่ะ
จำได้ใช่ไหมครับเราเคยทำชาร์ต
อืม
แสดงสรรพกำลังในวุฒิสภาของสองขั้วอำนาจใหญ่
ค่ะ
พี่คุมได้กี่เสียงจริงๆเลยนะ น้องคุมได้กี่เสียงจริงๆนะ
คุมได้กี่เสียง วัดพลังกันเลย จากการเนี่ยแหละ
ขณะนี้เขาบอกว่ามีสองกลุ่มอำนาจ
ลงมติ
กำลังช่วงชิงพื้นที่ในองค์กรอิสระ
อืม
ดังนั้นเขาสู้กันแหลกเลยสู้กันยับเลยตั้งแต่ชั้นกรรมการสรรหาไปจนกระทั่งถึงวุฒิ
วุฒิสว อืม
เพราะวุฒิเป็นประการด่านสุดท้ายในการที่จะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบถ้าไม่เห็นชอบกับกรรมการสรรหา
ก็ตกไป
ก็ตีกลับ
แล้วก็ต้องกลับมาสรรหาใหม่
ก็ต้องสรรหากันใหม่
เพราะหลายครั้งนะคะ ก็ไปตีตกในชั้นวุฒิสภานะ ในชั้นสวนะคะ ที่ไม่ผ่านก็ต้องกลับมาสรรหาใหม่ก็ต้องรุ้นกัน โอ้ย เหนื่อยจริง
คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ผมพูดแทบตายผมใช้สัญลักษณ์เยอะมาก
จะบอกอะไร
จับประเด็นได้ไหมครับ
ค่ะ
ให้ผมพูดชัดมากกว่านี้ผมเดือดร้อนนะครับ
อืม
ผมพูดในเชิงของ หลักการ ผมพูดเพียงแค่ว่า
อืม
แนวรบทางการเมืองเดี๋ยวนี้มันขยาย
ไม่ใช่อยู่ในสภาเท่านั้น
มันไม่ได้สู้กันในสภานอกสภา
นั่นแค่เวทีหนึ่ง
มันสู้กันในองค์กรอิสระด้วย
อืม
จบแค่นี้นะ
ค่ะ